พี่น้องชาวชะอำพี่น้องชาวเพชรบุรีที่เคารพครับ แรกเริ่มเดิมทีพิธีกรก็บอกว่าอย่าเพิ่งพูดเลย เพราะว่าคนยังมาไม่เยอะ ผมก็มานับแล้วเนี่ยประมาณสองหมื่นกว่าแล้วก็คิดว่าพอสมควรครับ ก็เอาเป็นว่าเมื่อสองหมื่นครบแล้วเนี่ยผมก็จะพูด แล้วก็พูดในวันนี้ดีใจนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาพูดในเมืองของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ดีใจนะครับ ที่ผมจะเป็นตัวแทนของพี่น้องทั้งประเทศและก็เป็นตัวแทนของชาวจังหวัดเพชรบุรีด้วย ว่าท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เคารพครับขณะนี้เศรษฐกิจชิบหายหมดแล้วครับ พ่อค้าแม่ขายเดือดร้อนกันไปหมด พี่น้องประชาชนทุกคนเดือดร้อนกันไปหมด ในยุคที่ท่านเป็นรัฐบาล คงจะเป็นยุคแรกและก็คงจะเป็นยุคเดียวครับที่มีปัญหาเรื่องไข่ครับ ผมต้องเรียนกับพี่น้องที่เคารพครับว่า วันนี้ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการ พลังแดงของชะอำ ที่ได้รวมตัวกันอย่างเหนื่อยหนัก ที่ได้จัดงานนี้ให้เกิดขึ้น การที่จะจัดงานเวทีของคนเสื้อแดงในพื้นที่อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ว่าด้วยพลังของพี่น้องคนเสื้อแดง ด้วยพลังของพี่น้องมวลชนพลังแดงชะอำเขาก็ได้ประกาศชัดเจนว่าวันนี้เขามีความจำเป็นจะต้องเอาความจริงมาบอกกับพี่น้องชาวเพชรบุรีว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปเป็นการเลือกอนาคตของประเทศไทย แล้วต้องเรียนกับพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้รัฐบาลโดยการนำของพรรคประชาธิปัตย์ โดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นคนออกสปอร์ตโทรทัศน์เป็นคนออกสปอร์ตวิทยุ พี่น้องที่เคารพครับ ต่อไปนี้เป็นการเลือก ว่าจะให้ใครนำประเทศ ผมพร้อมจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ผมต้องเรียนกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่า ในขณะนี้เนี่ยสองปีกว่าที่ท่านเป็นรัฐบาล ผมต้องเรียนกับรัฐบาลนี่ว่าสองปีกว่าที่คุณเป็นรัฐบาลนั้น เออดอกไม้ใครจะมอบมอบทีเดียวเลยฮะทางนั้น ส่วนดอกกุหลาบยังรับอยู่นะ แต่ถ้าพวงหรีดเดี๋ยวจะเก็บไว้พรรคประชาธิปัตย์ อยู่มาสองปีพี่น้องครับ อยู่มาสองปีแล้วก็ออกโฆษณาว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะบริหารประเทศอย่างนั้นจะบริหารประเทศอย่างนี้ จะแก้ปัญหาอย่างนี้จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอย่างนั้นก็มึงเป็นอยู่แล้วแล้วมึงทำความชิบหายเกิดขึ้นทำไม นี่ออกมาบอกว่าต่อไปนี้เลือกตั้งเป็นการเลือกอนาคตกันเลย ถ้าเลือกพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ก็จะนำพาประเทศนี้ ให้ก้าวพ้นวิกฤต ก็เมื่อก่อนเศรษฐกิจมันดีอยู่แล้วพอประชาธิปัตย์มานั่นแหละครับดิ่งลงเหวเลยครับ ห้าหกปี ที่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นห้าหกปีที่พี่น้องประชาชนคนไทยมีความสุข เป็นหกปีที่พี่น้องประชาชนคนไทยมีความหวัง แต่พอหลังจากรัฐบาลนี้เข้ามาบริหารประเทศแค่นั้นแหละครับ ทุกอย่างพลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้าทันทีโดยการนำของเด็กคนนี้ครับ แล้วก็นี่เราพวกเราทั้งหมดเนี่ย เรียกร้องกัน เรียกร้องให้มีการยุบสภา เรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง นี่ได้ข่าวว่ามีการทูลเกล้าเพื่อยุบสภาแล้ว แล้วก็ได้ข่าวหนาหูเหมือนกันว่าเตรียมการจะปฏิวัติแล้วเหมือนกันครับ ผมก็แปลกใจอยู่นะเนี่ยครับ พรรคตัดสินใจผมลงผู้แทนเขตบางขุนเทียนกรุงเทพเขานุ่นเพราะหน้าตาผมมันคนกรุงเทพครับ ลงต่างจังหวัดท่าทางจะยาก เขาก็เลยตัดสินใจลงผู้แทนที่กรุงเทพ ผมก็นั่งมองมองมองดูว่าพรรคเรานี่ทำป้ายกันจังแต่พรรคประชาธิปัตย์ยักไม่ทำป้ายฮะ ก็เลยกำลังวิกำลังวิเคราะห์กันอยู่สถานการณ์วันต่อวันเหมือนกัน ว่าจะมีการเลือกตั้งหรือไม่ หรือว่าจะมีการปฏิวัติหรือไม่แต่พี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงที่เคารพ วันนี้เราต้องยืนให้ชัด เราต้องยืนให้แข็งว่าอย่างไรก็แล้วแต่เราจะต้องสู้ทุกวิถีทางให้มีการเลือกตั้งและประชาชนตัดสินประเทศนี้ แล้วเมื่อมีการยุบสภา เมื่อมีการเลือกตั้ง หน้าที่ของพี่น้องคนเสื้อแดงเหนื่อยหนักกว่าเก่าครับ เราจะต้องคอยดูคอยเฝ้าการโกงของรัฐบาลนี้ พี่น้องเราเก้าสิบเอ็ดคนที่ตาย พี่น้องเรา สองพัน กว่าคนที่บาดเจ็บ พี่น้องเราอีกห้าร้อยกว่าคนที่ติดคุกเพียงเพราะเขาต้องการให้มีการยุบสภาและก็มีการเลือกตั้ง วันนี้เราเดินไปถึงจุดที่เราเรียกร้องแล้ว เราต้องทำทุกวิถีทางในตามแนวทางระบอบประชาธิปไตย เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้บริสุทธิ์และพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง ผมต้องเรียนกับพี่น้องที่เคารพเหมือนกับท่านประธาน ได้พูดไว้ในเบื้องต้นว่า วันนี้พี่น้องที่เคารพ ถ้าท่านไม่ชอบพรรคเพื่อไทย ท่านที่กำลังฟังอยู่นี่ท่านคนใดไม่ชอบเพื่อไทยไม่ต้องเลือกพรรคอื่นเลือกประชาธิปัตย์เต็มที่ครับ แต่ถ้าไม่ชอบประชาธิปัตย์ไม่ต้องเลือกพรรคอื่นมาเลือกพรรคเพื่อไทยวันนี้เราวัดกันสองพรรคเท่านั้นครับ ส่วนพรรคภูมิใจไทยไม่ต้องไปพูดถึงไอ้พรรคนี้ใครเป็นรัฐบาลกูก็เสียบด้วย ไอ้พรรคชาติไทยพัฒนาไม่ต้องพูดถึง ใครเป็นรัฐบาลกูเสียบด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพ เราเดินกันมาไกลแล้วครับเรายอมเหนื่อยเรายอมเจ็บเรายอมตายเราต้องการเพียงชัยชนะของประชาชน ถ้ามีการยุบสภาและก็มีการเลือกตั้งประชาชนที่รักทั้งหลายนั่นคือวันที่ท่านเป็นเจ้าของประเทศเราจะปล่อยเวลานี้หลุดมือไปไม่ได้อีกแล้ว ท่านนายกในดวงใจของพี่น้อง ทักษิณชินวัตรคิดมาดังๆจากดูไบ และพรรคเพื่อไทยก็มาทำนโยบายต่อว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำวันนี้พี่น้องที่เคารพ ก็มีคนต่อให้ครับ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำแต่พรรคระยำมันชอบลอก แล้วลอกข้อสอบเป็นยังไงครับ สามสิบบาทรักษาทุกโรคที่พรรคเพื่อไทยทำไว้เจ๊งครับ กองทุนชุมชนกองทุนหมู่บ้านเจ๊งครับ แจกเงินคนจนแจกเงินคนรวยไอ้นี่แจกดะแจกไม่รู้เรื่องครับ เป็นรัฐบาลครั้งแรกแจกเช็ค สองพัน ใบ ไปกำหนดว่าคนจะได้รับเช็คต้องมีเงินเดือน หมื่นห้าพัน คนมีเงินเดือน หมื่นห้าพัน ได้รับเช็ค สองพัน พ่อค้าแม่ขายในตลาดเมืองชะอำไม่ได้รับแล้วมึงจะแจกไปหาพ่อมึงได้ยังไง การแจกการช่วยเหลือเราต้องช่วยเหลือคนจนก่อนเราต้องช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยมีนโยบายชัดเจนครับ ว่าคนในประเทศนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนยากจนคนในประเทศนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือชาวเกษตรกรคนในประเทศนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือชาวไร่ชาวนาพรรคเพื่อไทยได้นำเสนอนโยบายว่าถ้าเราจะนำประเทศนี้ไปได้เราต้องช่วยเหลือคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ก่อนเท่านั้น พรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาครับ ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ว่าพรรคเพื่อไทยเอาใจคนจนอย่างเดียวไม่ใส่ใจคนรวยวันนี้พี่น้องที่เคารพ ท่านทักษิณชินวัตรท่านพูดไว้ชัดเจน ว่าการบริหารประเทศในวันนี้เหมือนสามเหลี่ยมพีระมิด ถ้ามันเป็นธงสามเหลี่ยมพีระมิดเราต้องการให้ขับเคลื่อนทั้งกระบวนเราต้องดันที่ฐานถ้าเราไปดันที่ยอดยอดหักแล้วฐานไม่ไปวันนี้ฐานสำคัญที่สุดของประเทศนี้ไม่ใช่คนร่ำคนรวยแต่เป็นคนจนอย่างเยี่ยงเรานี่แหละเราจึงต้องเดินเรื่องนี้ ทักษิณชินวัตรนำเสนอนโยบายชัดเจน ณัฐวุฒิใสเกลือพูดไปเมื่อวานซืนที่สุรินทร์นับคะแนนแล้วได้สี่ร้อยกว่าแล้วครับตอนนี้ สี่ร้อยกว่าคนแล้วครับ ชาวเกษตรกรต่อไปไม่ต้องตกใจพี่น้องชาวเพชรบุรีต่อไปไม่ต้องตกใจท่านทำนาทำไร่ทำเกษตรกรไม่มีเงินไปซื้อปุ๋ยท่านไม่ต้องไปกู้ใคร ท่านไม่ต้องไปหยิบยืมใครไม่ต้องไปเสียดอกใครรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะมีสมาร์ทการ์ดให้กับพี่น้องชาวไร่ชาวนาเกษตรกร มีเงินใส่ไปให้ในบัตร พอเราบอกว่าเราจะมีบัตรให้ชาวเกษตรกรเราเอาเงินใส่เข้าไปในบัตรพรรคประชาธิปัตย์แสดงความโง่เอา แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใส่จำนวนเงินจะใส่ได้เท่าไหร่ เราอธิบายกันชัดเจนครับ ว่าในบัตรนั้นมันจะต้องมีเงินโดยการคำนวณสัดส่วนของที่ทำมาหากินเช่นพี่น้องมีที่ทำมาหากินสิบไร่ถ้าท่านต้องการไปปลูกข้าวในสิบไร่นี้ปลูกข้าวเต็มท่านจะได้ข้าวประมาณเท่าไหร่ได้กี่เกวียนและเกวียนหนึ่งเนี่ยรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยประกันราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเกวียนถ้าในสิบไร่ได้ร้อยเกวียนก็เอาหนึ่งร้อยคูณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ใส่จำนวนเงินไว้ในบัตรไปซื้อปุ๋ยรูดการ์ดเลยครับต่อไปสบาย ชาวนาต่อไปไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่แล้วไม่มีโอกาสที่จะทำมาหากินรัฐบาลเพื่อไทยจะพักหนี้ให้เกษตรกรคนที่มีหนี้สินไม่เกินห้าแสนเราจะพักหนี้ให้เกษตรกร ลูกหลานพี่น้องคนไทยที่ติดยาเสพติดภายในสิบสองเดือนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายทำสงครามกับยาเสพติดอีกครั้งเพื่อเอาลูกหลานไทยคืนสู่อ้อมแขนพี่น้อง ลูกหลานไทยที่ได้เรียนหนังสือเมื่อก่อนเรามีกองทุนชุมชนเรามีกองทุนหมู่บ้านเรามีกองทุนในกู้ยืมแล้วก็ยืมไปก่อนพอยืมไปเรียบร้อยเมื่อมีเงินเมื่อมีงานทำหลังจากมีเงินมีงานทำภายในหนึ่งปีค่อยมาคืนวันนี้พรรคเพื่อไทยคิดใหม่วันนี้ทักษิณชินวัตรคิดใหม่คนบางคนกู้ยืมเงินไปแล้วไปเรียนแล้วแต่ไม่มีงานทำก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมายืมมาคืนทักษิณคิดใหม่ว่าต่อไปนี้จะต้องจัดตั้งกองทุนในมหาวิทยาลัยกองทุนละ หนึ่งพัน ล้านเพื่อให้เด็กที่เรียนจบปริญญาตรีได้ยืมแล้วไปประกอบอาชีพเมื่อประกอบอาชีพแล้วค่อยเอาตังค์มาคืนนี่ไทยรักไทยคิดครับ พรรคเพื่อไทยได้นำเสนอนโยบายชัดเจนในหลายๆเรื่องนี่เขาคิดกันว่าต่อไปนี้ ระบบขนส่งมวลชนจะต้องมีระบบขนส่งมวลชนที่วิ่งจากกรุงเทพมาชลบุรีไปพัทยาแล้วเผลอๆต้องมาชนต้องมาที่เพชรบุรีพี่น้องที่เคารพ รัฐบาลประชาธิปัตย์ ชวนหลีกภัยเป็นคนใต้เหมือนผม สุเทพเทือกสุบรรณเป็นคนใต้เหมือนผม แต่วันนี้ผมถามว่ารัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลมาแล้วกี่สมัย ชวนหลีกภัยเป็นนายกมาแล้วกี่สมัยคนเพชรบุรีคือประตูสู่จังหวัดของภาคใต้แต่ถามว่าวันนี้ความเจริญในด้านนั้นพรรคประชาธิปัตย์ได้ทำอะไรกับจังหวัดเพชรบุรีบ้างครับ แหล่งการท่องเที่ยว นี่เข้าไปหาดชะอำ นี่เข้าไปหาดปึกเตียนเข้าไปหาดเพชรของกำนันสำรอง หาดการท่องเที่ยวในทุกที่ที่มีหาดเมื่อก่อนมีคนเที่ยวกันพรึบแต่เศรษฐกิจวันนี้เงินในกระเป๋าไม่มีคนทำธุรกิจรีสอร์ทคนทำธุรกิจการท่องเที่ยวเขาจะชิบหายหมดแล้วเพราะรัฐบาลนี้บริหารประเทศเช่นนี้ไงครับ ผมต้องถามสุเทพเทือกสุบรรณครับ คุณเป็นอดีตรัฐมนตรีคมนาคม ในขณะนี้คุณเป็นรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง วันนี้ประชาชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณเป็นรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงไหนพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเก้าสิบเก้าวันจะแก้ปัญหาของภาคใต้เก้าสิบเก้าวันจะแก้คุณเป็นมาแล้วสองปีกว่าปัญหามันมากกว่าเก่าแล้วคุณจะเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงได้ยังไงสุเทพ วันนี้ผมไม่ได้โกรธได้แค้นครับ แต่ผมกำลังจะมาบอกคุณพี่อลงกรณ์พลบุตรที่รัก ว่าวันนี้ผมเคารพนับถือท่านนะครับ ผมยินดีเคารพนับถือท่านนะครับแต่ท่านจะส่งคนไหนมาแข่งกับสสเพื่อไทยที่นี่ ผมยอมรับในตัวแต่ท่านกำลังพายเรือให้โจรนั่งคุณอลงกรณ์พลบุตรที่รักจำไว้ คุณเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณมีสิทธิ์จะแก้ปัญหาให้กับประชาชน วันนี้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีเขาเจ๊งกันไประนาวแล้ว เศรษฐกิจบ้านเมืองเขาเจ๊งไประนาวแล้วแม่กิมไรแม่กิมลุยแม่กิมลังเดี๋ยวนี้ไม่มีคนเข้าเพราะเศรษฐกิจมันแย่อย่างนี้คุณจะว่ายังไง นี่ผมไม่ได้เป็นญาติแม่กิมลังนะครับ ไม่ได้เป็นญาติแม่กิมลุยนะครับ แต่แม่ยายผมชื่อแม่กิมเฮียงเท่านั้นเองครับ มันต้องแก้ครับ วันนี้ถ้าเราจะเอาเพียงว่าเป็นนามสกุลที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เข้ามาดูและก็เป็นผู้แทน ใช้อำนาจบาตรใหญ่กันแล้วก็เลือกเข้ามาเป็นผู้แทนผมถามว่าแล้วประชาชนได้อะไรครับ ตระกูลของพวกท่านได้ครับ แต่ประเทศชาติได้อะไรครับ เกือบจะหนึ่งปีครับหนึ่งปีกว่าเข้าไปแล้วนะครับ ที่ประชาชนมวลชนคนแสดงไม่ได้ต้องการขออะไรเลย ขอเพียงว่าต้องการในท่านยุบสภา ต้องการจะมีการเลือกตั้ง ท่านเข็นฆ่าเขา ทำให้เขาตายเก้าสิบเอ็ดศพทำให้เขาบาดเจ็บอีก สองพัน กว่าคนเขาติดคุกอีก สี่ห้าร้อย คนผมก็ติดคุกด้วยครับ ผมถามหน่อยเถอะ คุณมีความสุขมากหรือยังไงครับที่เอาคนหน้าตาดีอย่างผมไปติดคุก อยู่ดีมีสุขกันใช่ไหมครับ และเป็นไงเห็นไหมครับพอเอาพวกผมคนใต้เอาณัฐวุฒิไปติดคุกผมไปติดคุกหมอเหวงติดคุก แล้วก็อีกสี่ห้าคนเจ็ดไปคนเจ๋งไปติดคุกขวัญชัยไปติดคุกกรรมมีจริงกับน้ำท่วมภาคใต้มึงช่วยหาอะไรไม่ได้เลยครับ นี่ผมเตือนด้วยความหวังดีนะพี่น้องชาวเพชรบุรีนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านผมเลือกสสประชาธิปัตย์ทั้งจังหวัดครับ จังหวัดพัทลุงเลือกสสประชาธิปัตย์ทั้งจังหวัดครับ แต่พอน้ำท่วมตายเกือบร้อยศพช่วยหาอะไรไม่ได้ทั้งจังหวัดเลยครับ ช่วยไม่ได้ครับ นอกจากช่วยไม่ได้อย่างเดียวไม่พอนะครับ สุเทพเทือกสุบรรณบอกต้องทำใจ ดูสิครับ เวรกรรมของประชาชนคนไทยวันนี้เขาทำใจเพราะมีรัฐบาลที่อ่อนหัดอย่างคุณและเขาต้องมาทำใจด้วยเรื่องของวาตภัยอีกและอุทกภัยอีกเขาจะต้องทำใจกันไปถึงไหนครับ และผมต้องบอกคุณอลงกรณ์นะครับ เพราะว่าเมืองนี้คุณอลงกรณ์ใหญ่สุดผมต้องพูดกับคนใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพคนในเมืองนี้คนใหญ่ชื่ออลงกรณ์แต่จะใหญ่กว่าประชาชนไม่ได้อลงกรณ์พลบุตรจำผมไว้เถอะ พี่น้องชาวเพชรบุรีวันนี้เขาตาสว่างกันทั้งเพชรบุรีแล้ว คนบ้านผมเนี่ยครับ นครศรีธรรมราช เจอหน้าผมทีไรด่าทุกที ด่าผมเป็นลูกน้องทักษิณมั่ง ด่าว่าผมเป็นไข่ทักษิณมั่ง ผมก็บอกว่าไข่ทักษิณดีเว้ยดีกว่าไข่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วนี่สร้างแต่วาทกรรมมีแต่การพูดถ้าเราดูกันเรื่องเศรษฐกิจเรามองกันเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวพอพี่น้อง วันนี้ผมถามพี่น้องที่เคารพว่า หกปีที่หกปีที่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี กับสองปีที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าให้พี่น้องเลือกระหว่างอภิสิทธิ์กับทักษิณชินวัตรผมไม่ต้องถาม ท่านเลือกทักษิณแน่นอน ถ้าท่านไม่เลือกทักษิณนี่ไม่ทอสังขารกันมาจากอีสานก็มีนะครับเนี่ย ทำไมเขาเข้าไปนั่งอยู่ในใจของคนเสื้อแดง หกปีกว่าครับที่เขาได้ทำงานเรื่องนี้ และหกปีกว่าที่เขาดูแลพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพผมมีเวลาไม่มาก เพราะเขาบอกว่าไม่ต้องพูดมาก สักสองชั่วโมงพอแล้วนี่ผมบอกอะไรให้นะครับ คุณอลงกรณ์วันนี้ฟังผมแล้วนี่แกกลับไปคิดครับ แกกลับไปคิดแล้วว่าเออคงจะจริงอ่ะ สองปีที่ผ่านมาเนี่ย พายเรือโจรนั่งอยู่ตลอด แล้วบ้านเมืองก็ไม่ไปไหนสักทีวนเวียนวนเวียนอยู่ในอ่าวนี่แหละวนไปวนมาเวียนไปเวียนมาก็ผมบอกกับพี่น้องแล้วครับ ว่าเราจะต้องทำให้ประเทศนี้เดินไปข้างหน้าให้ได้ ประเทศนี้จะเดินไปข้างหน้าได้หรือไม่อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพ ใครจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่เราคนเสื้อแดงต้องหนักแน่น แล้วเราต้องเดินให้ชัดเราต้องเดินให้แข็งว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้ เราเคยประกาศตลอดเวลาว่าคนเสื้อแดงไม่ใช่พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็ไม่ใช่คนเสื้อแดงแต่พรรคการเมืองที่เป็นมิตรที่ดีที่สุดของคนเสื้อแดงมีอยู่พรรคเดียวคือพรรคเพื่อไทยเท่านั้น และก็ที่เป็นศัตรูกับคนเสื้อแดงที่เข่นฆ่าคนเสื้อแดงก็มีอยู่พรรคเดียวเท่านั้นเช่นกันนั่นคือพรรคอะไรพี่น้อง พี่น้องที่เคารพครับ ผมต้องเรียนกับพี่น้องที่เคารพอย่างนี้นะครับเอากันให้แน่นเอากันให้แน่น ว่าถ้าเลือกตั้งขอร้องครับ และก็ต่อไปนี้เมื่อเขามีการประกาศยุบสภามีการกิจการเลือกตั้ง พี่น้องไม่ตกใจต้องตกใจนะครับ ถ้าเห็นพวกผมห่างหายไปจากเวทีบ้าง เพราะว่าจำเป็นจะต้องไปขึ้นเวทีของพรรค เพราะขณะนี้เนี่ยมันกำลังจ้องจะยุบพรรคเราอยู่เพราะว่าคนเสื้อแดงไปเป็นลงสสบ้างแล้วก็พรรคการเมืองของพรรคเพื่อไทยมาที่เวทีเสื้อแดงบ้างมันก็เลยจับว่าคนเสื้อแดงกับพรรคการเมืองเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน มันก็กล่าวว่าถ้าเราชนะการเลือกตั้งมันก็จะยุบพรรคเพื่อไทยพี่น้องหลายคนถามครับ ว่าถ้าเลือกตั้งชนะแล้วนี่จะทำยังไง ถ้าเลือกตั้งชนะแล้วมันจะยุบสภาถ้าเลือกตั้งชนะแล้วมันจะปฏิวัติแล้วเราจะเอายังไงไม่ต้องถามถึงช็อตสองครับช็อตแรกต้องเอาชนะสองร้อยแปดสิบขึ้นก่อนครับพี่น้องที่เคารพ ถ้าเมื่อสองร้อยแปดสิบขึ้น ถ้าเมื่อเกินกึ่งหนึ่งแล้ว ประชาชนตัดสินใจแล้วอีกรอบหนึ่งคุณปล้นชัยชนะของประชาชนเหมือนสิบเก้ากันยาและทำการปฏิวัติรัฐประหารอีกณัฐวุฒิพูดไว้แล้วสวยครับ และวันนี้ประชาชนเขาตาสว่างกันทั้งประเทศแล้ว คุณจะทำเหมือนเก่าไม่ได้ วันนี้ทหารไม่ว่าจะเป็นประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครวันนี้นี่พี่น้องที่เคารพ ผมเรียนกันตรงๆไม่ต้องบอกใครนะครับ ถ้าไม่มีคนเสื้อแดงมันปฏิวัติไปนานแล้วครับ นี่มันกลัวคนเสื้อแดงครับ มันกล่าวว่าปฏิวัติเสร็จคนเสื้อแดงมาเป็นล้านอีกมันไม่มีลูกกระสุนจะยิงครับทีนี้ มันคิดว่าคนมันคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยสลายการชุมนุมแล้วก็ยิงให้ตายบ้างสักสี่ห้าสิบคนเดี๋ยวมันก็หยุดนี่ยิงไปเก้าสิบเอ็ดศพมากขึ้นกว่าเก่าครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรัฐบาลนี้คิดผิดครับ ที่เข็นฆ่าประชาชนเพราะฉะนั้นการต่อสู้ในวันนี้พี่น้องที่เคารพคนที่เสียสละยิ่งใหญ่กว่าพวกเรา พวกผมเข้าไปอยู่ในคุก คนไปเยี่ยมร้องห่มร้องไห้ แกนนำเสียสละมากผมบอกว่าคนเสียสละมากไม่ใช่พวกผมคนที่เสียสละมากคือพวกท่านและคนที่เสียสละมากนู่นเก้าสิบเอ็ดศพที่เขาตายนั่นแหละเขาเสียสละที่สุดในประเทศนี้ เขาไม่มีโอกาสกลับมาขึ้นบนเวที เขาไม่มีโอกาสเห็นลูกเห็นเมียของเขาอีกต่อไปเขาไม่มีโอกาสเจอหน้าพ่อเจอหน้าแม่เขาอีกต่อไปเพียงเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยกลับไปรัฐบาลแห่งซวยนี้เท่านั้น เราจะมองข้ามเก้าสิบเอ็ดศพนี้ไม่ได้ เราจะมองข้ามคนบาดเจ็บ สองพัน กว่าคนไม่ได้ วันนี้พี่น้องเราติดคุกเหลืออีกร้อยคนเราต้องทำทุกอย่างให้คนเหล่านั้นออกมาจากคุกแล้วร่วมต่อสู้กันต่อไป ที่เขาพยายามทำทุกอย่างครับ เขาบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยชนะ คนเสื้อแดงชนะกลับมาเขาจะมีการแก้แค้น จะเป็นการแก้แค้นไอ้ผบทบจะเป็นการแก้แค้นไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาไอ้ไก่อูเทพเทือกธาริศเพ็งดิตผมบอกเลยครับ นโยบายของทักษิณชินวัตรให้ขึ้นสโลแกนเลยไม่คิดแก้แค้นใครตั้งใจแก้ปัญหาผมก็ไม่คิดแก้แค้นท่านถ้าไม่มีโอกาส ผมไม่ใช่คนอาฆาตมาร้ายครับ เหมือนในธาริศเพ็งดิตคุณจำผมไว้เลยผมพูดดังๆชัดๆผมไม่คิดแก้แค้นท่านเลยถ้าผมไม่มีโอกาส คุณเหยียบย่ำจิตใจประชาชนคนมากไปแล้วครับ หน้าตาคุณดำอย่างเดียวไม่พอจิตใจคุณดำครับ นี่แกนนำเขาออกมาไม่กี่เดือนมันถอนจะถอนประกันให้เข้าไปอยู่ในคุกอีกแล้วมึงคิดว่าสนุกเหรอในคุก มึงชอบไปพวกเราเข้าจัง แน่จริงเข้าไปพร้อมกันเอาไหมล่ะ ถ้ามึงไปเราไป แต่ทีนี้พี่น้องที่เคารพคนที่เขาทำอะไรกับประชาชนไว้เนี่ยเขาไม่ผิดอะไรเลย เขาไม่ผิดอะไรเลยคนของฝ่ายรัฐบาลทำอะไรเนี่ยเขาไม่ผิดอะไรเลย วันนี้คนเพชรบุรีต้องบอบช้ำ คนเพชรบุรีต้องเจ็บช้ำเหมือนผม หลายต่อหลายคนที่เขารวมตัวกันแล้วใส่เสื้อเหลืองไปรวมตัวกับพันธมิตรใส่เสื้อเหลืองกับรวมตัวกับพันธมิตรเพราะสสประชาธิปัตย์จัดไป แต่พอมาวันนี้ประชาธิปัตย์กับเสื้อเหลืองทะเลาะกันพี่น้องชาวเพชรบุรีที่เคารพท่านเห็นไหมล่ะครับว่าพันธมิตรเสื้อเหลืองจริงๆเหลือกี่ตัวครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่เคารพท่านต้องหนักแน่นและท่านต้องรู้ว่าเราต้องสู้กับอะไรถึงแม้จะหนักถึงแม้จะเหนื่อยสู้ไหมพี่น้องคนไทย นี่ขนาดมาจากที่จังหวัดเพชรบุรีนะเริ่มมาสามหมื่นกว่าแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยสามหมื่นกว่าแล้วนะครับ นี่ต่อไปเนี่ยจะไล่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเป็นอำเภอเป็นอำเภอให้อลงกรณ์พลบุตรได้รู้สึกว่าเออกูคิดผิดแล้วที่พายเรือโจรนั่ง เอานะครับพี่น้องครับยังมีหมอเหวง แล้วก็ยังมีคุณสมหวังมาถึงแล้วคุณกอแก้วก็มาถึงแล้ว แล้วก็ณัฐวุฒิเนี่ยเมื่อกี้โทรศัพท์มา จะมาถึงแล้วเหมือนกันครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยจะมาขึ้นเวทีนี้ด้วยในวันนี้ ไม่เคยขึ้นเวทีไหนเลย คือพี่เบิร์ดธงชัย วันนี้ถ้าแกมาทันแกมาแน่ฮะตอนนี้แกอยู่สตูลอยู่ เพราะฉะนั้นผมขอแค่นี้นะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ